เลขที่บัตรประชาชนนะคะ เราได้มาตั้งแต่เกิดใช่ไหมคะ เราไม่สามารถที่จะแก้ไขเลขนี้ได้เลยเหมือนกับวันเกิดของเรานะคะ แล้วไปอยากบอกเลยนะคะว่าเรื่องอิทธิพลของการดูหมายเลขบัตรประชาชนเนี่ยส่งผลในเรื่องของความสำเร็จในตัวคุณมากพอสมควร ใครที่ให้ใจไปกับเลขบัตรประชาชนแล้วเชื่อแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผลลัพธ์จะเกิดกับคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน ในเรื่องของศาสตร์ของหมอดูนะคะไปก็คือจะเอาสามตัว ตัวเลขทั้งหมดสามตัวหลังมาบวกรวมกันนี่นะเรียงลำดับตามนี้เรานับแค่สามเลขสุดท้ายอย่างไปยกตัวอย่างก็คือ ศูนย์ เก้า แปด นะคะ บวกกันได้สิบเจ็ดนะคะเจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปดใช้สูตรนี้นะคะสำหรับวันนี้ที่เราจะคุยกัน ถ้าใครมีปากกาจดนะคะ จดได้เลยนะคะว่าหมายเลขของคุณรวมกันสุดท้ายแล้วได้เลขอะไรบ้าง มาเริ่มกันที่เลขหนึ่งค่ะ ใครที่บวกกันแล้วนะคะ หมายเลขบัตรประชาชนได้เลขหนึ่ง เลขเนี้ยนะคะ หมายถึงความเด็ดเดี่ยวตั้งมั่น นึกถึงเทพพระอาทิตย์ ท่านจะต้องมีความถึกทนเก่งกล้าหาญ ซึ่งเลขนี้เนี่ยเหมาะกับคนที่ทำข้าราชการ ทหารตำรวจ แล้วก็เป็นเจ้าของธุรกิจที่จะต้องมีการสู้ฝ่าฟัน แล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองเป็นอย่างมาก แต่ว่าข้อเสียของเลขหนึ่งก็คือคุณเนี่ยจะเป็นคนที่ทุ่มเทมากจนเกินไป จนลืมดูว่าตัวเองเนี่ยเหนื่อยหรือลำบากหรือเปล่า จะต้องระวังด้วย คนที่ได้หมายเลขสองนะคะ มีอารมณ์อ่อนไหวค่ะ ก็คือถึงแม้จะมีเสน่ห์ ถึงแม้จะเป็นที่รักของคนเยอะแยะมากมาย แต่เรื่องของอารมณ์เนี่ยที่ทำให้อ่อนไหวมากๆเนี่ยจะทำให้ตัวของคุณนะคะ รู้สึกว่าในโลกใบนี้มันยากมากๆที่จะมีคนเข้าใจคุณ แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าคุณมองในแง่บวกนะคะ คนที่ได้เลขสองเนี่ยถือว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ มีคนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์นะ ความสำเร็จทั้งหลายแหล่เนี่ยมันมาจากความมีเสน่ห์แล้วก็จากคำพูดของคุณ เลขสามนะคะ ใครที่ได้เลขนี้นะบอกเลยว่าเป็นคนที่ซื่อสัตย์ซื่อตรง มีความกล้าหาญมากๆ แต่เป็นคนที่ทำอะไรนะคะ ก็ต้องการที่จะเอาชนะใจคนอื่นเยอะไปหมดเลยนะคะ จนลืมว่าตัวเองเนี่ยเหนื่อยขนาดไหน แล้วก็ต้องได้รับความทุกข์ทรมานจากการกระทำนั้นมากขนาดไหนนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วนะคะ คนที่ได้เลขสามอยากให้ระวังในเรื่องของมีมือที่สามเข้ามาในชีวิตนะคะ หรือคุณอาจจะไปเกี่ยวข้องกับการเป็นมือที่สามด้วยนะคะ แต่ตรงนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับการทำตัว แล้วก็การที่เราทำบุญเหมือนกันนะคะ ไม่ต้องกุ้มใจ ส่วนเรื่องการงานการเงินถือว่าดีแต่ต้องทำงานอย่างหนักและขยันไม่สามารถที่จะเอาเงินไปลงทุนแล้วรอเงินกลับมาได้ เลขต่อมาค่ะ คือเลขสี่ เลขสี่ค่ะ เป็นเลขแห่งการเจรจาการพูดคุย ความสำเร็จ มั่นคง ซื่อสัตย์ซื่อตรงแล้วก็จริงใจ เหมาะกับคนที่ทำการค้าขาย เหมาะกับคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านสื่อ หรือว่าต้องใช้คำพูดเพื่อจูงใจคน หรือบังคับบัญชาคนด้วยความซื่อสัตย์สุจริตนะคะ เน้นคำว่าซื่อสัตย์นะ ทำอะไรก็รวย รวยง่าย แต่รวยด้วยปากของคุณเอง เลขสี่ถ้าใครทำอะไรแบบพลิกลิ้นนะคะพลิกไปพลิกมาดวงดาวนะคะอิทธิพลของดวงดาวจะทำร้ายคุณนะคะต่อมาค่ะเลขห้านะคะเป็นผู้ที่ให้คำปรึกษาคนอื่นแล้วเนี่ยมีคนเชื่อมากๆถ้าพูดแล้วทำให้คนอยู่ในศีลในธรรมนะคะหรือพูดทำให้คนปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนี่ยคุณจะประสบความสำเร็จมากๆถ้าใครทำในเรื่องของการที่แก้ไขความทุกข์ใจให้คนอื่นทำให้เขากลับมาอยู่ในร่องในรอยได้เนี่ยคุณจะมีแต้มบุญเพิ่มขึ้นและเลขห้าก็จะส่งเสริมกำลังของคุณทำให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตมากยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะต่อมาค่ะเลขหกนะคะเป็นเลขที่เกี่ยวข้องกับความมืดมี sixth sense นะคะคนที่ได้เลขหกนะต้องแต่งตัวดีๆนะคะแล้วก็สร้างเสน่ห์ให้คนเห็นจากเครื่องแต่งกายเราจะต้องแต่งตัวให้ดูดีอะค่ะถึงจะส่งเสริมกำลังเลขหกมันจะทำให้คนเนี่ยมองคุณว่ามีความโดดเด่นเพิ่มเสน่ห์ให้คุณคนที่ได้เลขหกนะคะได้เงินจากการต้องไปยืนข้างหน้า stage แล้วก็ให้คนเห็นการแต่งตัวของเราความ perfect ของร่างกายแบบเนี้ยแค่นี้ไปก็คิดว่าน่าจะช่วยเสริมกำลังให้คนที่ได้เลขหกเยอะมากๆแล้วต่อมาค่ะเลขเจ็ดไปไม่ทราบว่าคนอื่นกลัวหรือเปล่าแต่มันก็เป็นเลขมงคลสำหรับหลายๆคนนะคะแต่สำหรับตัวไปเองเนี่ยค่อนข้างกลัวเลขเจ็ดตามประสบการณ์ที่ไปเจอนะจะเจอในเรื่องของคนที่เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายจะต้องระวังมากๆนะคะวิธีแก้นะคะให้ไหว้ท้าวเวสสุวรรณหรือท่านยมนะคะขอพรให้ท่านช่วยคุ้มครองให้นะคะเพราะถือว่าเลขเจ็ดเป็นเลขของท้าวเวสสุวรรณและท่านยมด้วยการเงินนะคะหามาเท่าไหร่ก็หมดไปนะคะส่วนใหญ่แล้วจะหมดสำหรับการที่เราต้องเอาไปจุนเจือครอบครัวหรือคนที่เขาไม่ได้รักเราจริงพิจารณาด้วยตัวเองนะคะว่าคนที่เราไปช่วยเหลืออยู่เนี่ยเขาเดือดร้อนจริงหรือเปล่าในเรื่องของความรักก็เหมือนกันพูดแล้วคนรอบข้างหรือคนที่คุณรักเนี่ยเขาจะไม่ฟังคุณเท่าไหร่ไปปรับดวงจากการไหว้เทพประจำตัวของคุณนะคะแล้วก็เน้นการทำบุญในเรื่องของใส่บาตรนะคะยิ่งทำบ่อยยิ่งดีนะคะถวายเน้นพวกน้ำแล้วก็เครื่องที่ให้แสงสว่างนะคะพวกนี้จะทำให้คนที่ได้เบอร์เจ็ดนะคะมีชีวิตที่ดีขึ้นมีอิทธิพลกับคนอื่นๆที่อยู่รอบตัวคุณได้มากกว่าปัจจุบันที่คุณเป็นอยู่นะคะต่อมาค่ะคนที่ได้เลขแปดนะคะเลขแปดเลขนี้นะคะหลายคนบอกว่าดีมากได้เกี่ยวกับการเงินการงานนะคะมันเป็นเลขที่เหมือน infinity ถูกต้องไหมแล้วก็มันเป็นตัวแทนของราหูด้วยทั้งมืดทั้งสว่างผสมกันนะคะส่วนใหญ่จะอยู่ไปในแนวทางที่มืดอยากให้เลือกการบูชาสิ่งที่ถูกต้องก็คือบูชาเทพบูชาพระอย่าไปบูชาผีเมื่อไหร่ที่มีการบูชากุมารบูชาผีนะคะคุณจะได้ผลในช่วงแรกๆเท่านั้นหลังจากนั้นเนี่ยสิ่งพวกนี้เขาจะกลับมาทำร้ายคุณนะคะเลขแปดไปอยากให้ทุกคนมองแบบเป็นเลขแปดแบบนี้ก็คือเป็นกลมๆเป็นเลขศูนย์สองอันการที่เป็นเลขศูนย์สองอันมาต่อกันหมายถึงว่าถ้าทำดีได้ดีถ้าทำไม่ดีสูญสลายทั้งหมดนะคะการเลือกว่าสายขาวหรือสายดำคือสิ่งที่จะกำหนดชีวิตของคุณว่าคุณจะประสบความสำเร็จได้แบบ ยาวนานหรือแบบสั้นนะคะนี่ต้องคิดดีๆนะสำหรับคนเลขแปดนะต่อมาคือเลขเก้าค่ะเลขเก้าวันนี้นะคะหลายๆคนก็บอกว่ามันดีที่สุดนะคะบวกแล้วได้เลขเก้าเนี่ยเตรียมกระโดดมีใช้ได้เลยว่าคุณเนี่ยจะมีชื่อเสียงนะคะมีอิทธิพลในประเทศหรือในถิ่นที่อยู่หรือว่าในที่ทำงานมีบารมีกว้างขวางไม่มีอุปสรรคแต่คนเลขเก้าสิ่งที่จะต้องระวังนะคะก็คือในเรื่องของการที่คุณจะต้องผ่านการลำบากมาก่อนนะคะแล้วถึงจะสบายทีหลังคุณต้องทำด้วยตัวเองมาก่อนแล้วถึงเวลาจะประสบความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองถ้าทำบุญเกี่ยวกับพระธาตุปล่อยปลาบ่อยๆนะคะจะทำให้ดวงของคุณดีมากขึ้นนะคะเก้ากระดกเป็นหก หกกระดกเป็นเก้าอันนี้แหละค่ะมันเป็นสิ่งที่มันอยู่คู่กันมานานแล้วไปก็ไม่อยากให้คนเลขหกกับเลขเก้าเนี่ยเกิดความประมาทนะคะเพราะว่าเลขเก้าเนี่ยถ้าสมมุติเราทำไม่ดีหรือว่าเราไม่ได้ดูแลความคิดตรรกะหรือว่าการทำงานของตัวเองได้เป็นอย่างดีแล้วเนี่ยมันอาจจะกระดกก็ได้นะคะพอมันกระดกปุ๊บเนี่ยเรื่องของการเงินการงานชื่อเสียงของคุณเนี่ยก็จะมีปัญหาเกิดขึ้นทันทีนะคะยังไงก็ตามนะคะเลขบัตรประชาชนนะคะไปอยากให้เป็นแค่แนวทางนะคะว่าเราควรจะมุ่งไปทางไหนหรือว่าเราจะเลือกทำอาชีพอะไรแค่นั้นพอนะคะไปไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยเอามาเป็นสาระให้กับชีวิตว่าสมมุติลงท้ายด้วยเลขศูนย์เนี่ยชีวิตมันจะมีปัญหานะคะหรือว่าเราจะไม่มีทางรวยไปไม่อยากให้ทุกคนคิดแบบนั้นนะคะขอให้ทุกคนคิดแค่ว่าเราจะทำตัวเองให้ดีที่สุดเลขบัตรประชาชนมันเป็นแค่เลขบนบัตรนะคะแล้วก็ใครที่ดูคลิปนี้นะคะรบกวนแชร์ต่อด้วยนะคะขอบคุณค่ะ